สวัสดีพี่น้องป้องป่ายทั้งหลายเหล่นะครับนี่กับน้องผึ้งนัวส์นะคะ พี่น้อง มาเสนอเมนูอาหารมื้อนี้กินข้าวเช้าเที่ยงพร้อมกันพี่น้องตำบักหุ่ง บักหุ่งอีปูเปรี้ยว อันนี้อ่อมคือแกงยังกับบุรุค่ะเป็นสูตรผึ้งหน่อยเองคาไล่พี่น้อง ใส่เห็นนอคาเมื่อไหร่ก็ได้ใส่นอคาก็ผักใส่ผมมาขมๆจักหน่อย อันนี้ก็เป็นเมนู signature แบบว่าน้ำปุ้มใจนำเสนอมากเลยนะครับพี่น้องอันนี้ น้องงัวพี่น้อง ได้เมื่อคืนนี้นะคะงัว อีเมลมันออกลูก อยู่หลังบ้านนี่แหละพี่น้อง ทอดไข่ค่ะ
อืม
แซ่บแห้งอีเมลมันออม ไม่หาย ไอ้ต้มข้าวปุ้นเหรอ
อืม
ฮะ
ต้มน้ำข้าวปุ้นปลาร้า กะปิ เรนู
สูตรอย่างอีกของมึง
เรนูต้องเข้า
ชอบข้าวปุ้นพี่น้อง ใส่มาพร้อมกับ เม็ดกระถินได้หลายเลย แซ่บๆพี่น้อง มาค่ะมามามา เดี๋ยวพออึ๊บเอามา โอ้ไปได้แล้ว มาพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะคะวันนี้พี่น้องป้องไปค่ะวันนี้ก็น้องผึ้งนัวส์นะครับพี่น้องมากินเข่าวพี่น้องครับเสาร์เที่ยงพร้อมกัน มื้อนี้สุดภูมิใจนะคะเมนูนำเสนอเลยแม่ยาเป็นคนออม
อืมอืม
นี่พี่น้อง น้องงัว งัวอยู่หลังบ้านล่ะที่เห็นทายดูๆอะไรพี่น้องนี่
เอา เมนูพิเศษ
อันนี้คือแบงมานะคะ พอไม่มีบ่หลายเมนูพิเศษนะครับพี่น้องค่ะแบบว่าถ้าบ่ออกลูกก็บ่ได้กินบ่อยากซื้อของตลาดเพราะหยัง มันบ่รู้มันจะฟิตว่ามันจะด่นปานใดจังซี่นะแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าแต่ของแบบสดใหม่เลยนะครับพี่น้องค่ะมา
อืม เมนูพิเศษเมนูจอบ
เออจอบเอา
ต้องได้จอบนะคะ
เพราะว่ายางไปนั่งบ่ออกเด้นั่งจนกว่าอีแม่จะยางไปแล้วมันจังหลุดออก
อืม
น้องงัวมันคือลกงัวบ่
อืม
น่าจะลกวัวนะครับ
อืม
แซ่บแห้ง อันนี้เมนูต้มอะไรใส่หมูก็ไม่รู้ค่ะใส่เนื้อค่ะ
ชิมสิ
แมงวัน
ในรอบจักปีบุ ไม่ได้กินหลายปีแล้วใด อืมพี่น้อง
ไม่ดอกแมงวันก็มีอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย
มาดักแมงวันเด้อพี่น้องเลยแมงวันหลาย
อืม แซ่บ
แซ่บ
ตัดดอกปานนี้ก็บ่เบิดอยู่
เป็นไงบอกให้เรากินแซ่บนะครับพี่น้องครับ สดแบบ
แซ่บ
แมงวัน
ไม่แต่กินแบบแต่ไม่ได้กินอันนี้มันใด
ไม่ใช่สิเห็น
อีกแบบหนึ่งถ้ากินในตลาดอ่ะ
สัสๆ
เห็นบ่
กินตามร้านอาหารนะ
โดนตู้เลยเหรออีจูดี้กินสับเลย
ร้านอาหารบ่ซื้อกิน
ถ้าไปกินร้านอาหารนะมันไม่มีอันนี้นะมันมีแต่แบบ มันคล้ายๆม้ามเป็นม้ามเขาแกะเป็นม้ามเอา
ไว้ กินรถ
อืม อืม
บ่ต้องเบิ่งแล้วพี่น้องเสิร์ช Google เอาเด้อ
อืม
น้องงัว ตำมงปูเปรี้ยวค่ะ เพิ่นอยากมาเห็นเมนูปลาแดกค่ะดอก อันนี้
ขอบคุณ
ขับปุ้น น้าขับปุ้นเพิ่นจักบ่หยังบ้างครับแตกต้มรส ก็ได้ต้มน้ำปลาแดกกิน
อื บอกเลย
ไปแดกต้มจะได้กระแสพี่น้อง
ต้องใส่กะปิเยอะ
อุ้ยแซ่บมาก ไปจะคุ้มไม่อยากคอยเฮ็ดอันเป็นขี้เล็กมื้อแรง
ๆอืม ที่สุด
เงี้ยเมียง โซ่ฮ้อนๆมาสิจะมานัดใหม่ทั้งไหน คำมากฝนอยากอันนั้นเราได้มันอยากขวางเราได้นี่พี่น้องอยู่นี่
อืม
อีเปียวมันอยู่นี่ฝนบ่ตกวันหามือนั่นเดือดตกซุมือเลย ฝนดีอยู่เนี่ย นอน
มาตำหนักมัน
อืม
เนี่ยมึงเขาจมเขาเล่นน้ำ
มันต่ำกว่าอย่างจูดี
ปัญญา
ย่างต่ำ
โอ้ยนี่อยากกินนี่มันนี่ขาวๆเนี่ย
อันนี้น่ะเขาห้องอีหยังมันบ่รู้ฮะ
เข้ามาก็เบิด เข้ามาเบิด
เออให้มันไปซื้อมันเขาเสียค่อยขับรถเอาไปซื้อ
มันก็เลยโวยวายมากินข้าว
ไปอันนั้นเหรอ
เบิดอันทุกตัว
มันอ้วนยินเนาะ
ไปจะพอนั่งอันเนี้ย โอนภาษาลูกอีเปียว ก็จะขับปุ่นมันพันขนมันอยู่หรอ
อืม
เดี๋ยวใส่วุ่นวายในเปียกิน
ไม่มีอยู่
กองยงกองยง โดดคอ
ปีหนึ่งก็ไม่ได้กินเท่านึงบ่ได้บ่เลี้ยงงัวของบ่อีหลี
อืมก็กิน
งัวกับพ่อมันจะออกปีละเทื่อ แต่ว่าขั้นบ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดเนี่ยครับมันเป็นงัวพันธุ์ที่เขาเลี้ยงแหละแล้วเขาก็มาขาย พี่น้อง เออแล้วเห็ดบ่ข้าวด้วย
บ่ได้ข้าว
ไม่มีกลิ่นคาวเลยทุกคน
อืม
ไปซื้อบางร้าน เฮ็ดบ่เป็นก็จะข้าว ต่อยผู้เราเฮ็ดได้พี่น้องเขาว่าอีหลี ก็จะมีเทคนิคของเพิ่น
เรียนมาทำไมเรียนทำไม
หอมพักอันเนี้ย
มาเรียนทำไม
ผักแพรว
พักอัน พักอีเลิศ
ไม่ได้ใส่เนี่ย
ขอบใส่พักอีเลิศใด
อันนี้ใส่แพรวเนี่ย
แล้วว่า
มันจะกินมันจ้ะ
เอาไปให้มันต้องหลายๆใส่หลายกว่านี้มันจะหอม
อืม
ต้องใส่ไม่บหลาย
อืม
ว่าเขาตักมันได้บ่หลายนะพี่น้องงัวมันงัวประมาณงัวพันธุ์เนาะ
อะไรดี
แต่ว่าผสมลูกน่ะ
กินไม่ได้ลูกอ่ะ
งัวเป็นงัวพันธุ์
ข้าวเหนียวก็ได้อ่ะเอานี่ ข้าวเหนียวเนี่ยเอา
สมเทียมพี่น้องนะเฮีย แต่ว่างัวลูกหางามงาม ฟาร์มงัวบ่ประเทศฟาร์มงัวเซโลเล่
อืม อืม
ฟาร์มงัวเซโลเล่
เราต้องเลี้ยงแกะเลี้ยงอย่างแบบแบบใส
บอกเวลาอะไรกัดอ่ะบอก ก็ปล่อยหมาอะไรกัดแกะบ่เนี่ย รำคาญมึงก็เลี้ยงแพะแพะอยู่หั่น นึกกูจะซีนหลอดตี้
ๆเลี้ยงไก่ฟ้า
แต่ไก่บ้านกูก็ขี้เดียดอยู่
เหนือโคนม
อืม
นี่เด้ งัวนมนี่
โคนมก็น่ารัก นกกระจอกเทศเลยจ้ะ เอาไว้กี
อีลีอีนะบอกแล้วในเบื้องกินอีอะไรกินนกกระจอกเทศจะบอก
เดียวเป็นอย่างไรฮะ
กูอยากมันเอานี่ติ๊กในหัว อันนี้ก็แซ่บด้วยพี่น้อง เนื้ออันนั้นเนื้อ ขาลาย ใส่ นกคากับผักใส่เขาอยากใส่
เฮ้ย เมนูอาหารแบบ เลิศ
น้องว่าคือเดอะเบส ของมันเนี่ย
ชิมอันนี้ดิ ยังบ่ชิมอันนี้
อะไรครับผม หาอยู่หากินนะพี่น้องเด้อ กินข้าวกินปลา จะสู่ไปเผื่อพัฒนาหาตะเก๋หน่อยมันบ่ได้เด้พี่น้อง
เขาพักเนาะ พักก่อน
ส่วนเขามากินข้าวที่เราอยู่บ้าน เขามากับผัวพี่น้อง สรุปก็เลยเป็นแม่
เป็นเบ้บ่
พี่อีเทา เขา16 17 18มาปล่อยแต่เขาพอฟังเลย
เอาเขาจะได้ธาตุเนาะ เขาได้ธาตุห้าง
ไว้ท่าทางบอก อยู่อาจใส่ขางธาตุบอก ครับขอแต่ละหมื่นมีมันแปดอย่างละพี่น้อง
อืม
ถ้าบอกกินอิ่มได้ไหมกินกันกินอะไรไปเลย ไปดังคำได้ไปจะไปดังไฟ ดังไฟเผา ที่หนังเข้ม หนังเข้มไม่ซื้อแบบ สำเร็จแล้วหนังเข้มบอแซ่บ ไม่ต้องเผาแหละต้มมันจะหอมหอมพี่น้อง
อืม
อิ่ม นี่ยังเด้เดี๋ยวสดอมหนองวัว
อืม
ให้ได้กินหลายอย่างนะ
อืม เดี๋ยวไปเอาข้าวปุ้นบีบสดมากันจังสิแบบทำ น้ำเลิศ
บอก ไปแล้วพี่น้อง บด มีสามถ้วยกับบดสามถ้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยกด subscribe ด้วยนะคะแล้วผมก็ ลาไปก่อนพี่น้องขอสดน้ำก่อนนอกถ้วยสดมันจะไปตะขี้แดด
ครับ
ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เจอกันค่ะ